ฟ้าหลังฝนในวันที่ความพลัดพรากปิดฉากลง การเข้าครัววันนี้เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบห้า ปี กับโมเมนต์แห่งความสุขของแม่ลูกครับ
อ้วนเพราะกับข้าวนี่เนี่ยก็ทำอร่อยอยู่
อืม <laughs>
โอ้แม่นึกว่ามาหาทำมาหากินในกรุงเทพแท้ที่ไหนขับรถมาจากเพชรบูรณ์เลยหรือ
โอ้ย <coughs> มันเลาะมาหมดแล้ว
ได้อยู่อ่ะ
ก็ไป ไปจบอยู่ที่บ้านเกิดนั่นแหละครับ
อืม
อยู่เพชรบูรณ์เหมือนเดิม ไปทำถึงลาวนู่น
โอ้ไปเล่นดนตรีนะ
ไปเล่นดนตรีถึงสปปลาวนู่น
โอ้โห
สุดท้ายก็ต้องกลับมาเพชรบูรณ์เหมือนเดิม
อืม
อยู่บ้านดีกว่าไม่ต้องไปไหนแล้ว
มาเช้าทุก
อืม ชิมผักอันนี้ ใช่ไหม
ถอยคั่วกันนี่ลูก
ขอบคุณครับพ่อ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้แม่ก่อนพ่อยังไม่ต้อง
ขอบคุณมากๆครับผม
ไปปอกไปปอกมาอีกพ่อ
หรอก เตรียมเตรียมกับข้าวไปก่อน
อืม
ผัก
ก็ได้แม่
หวานเชียว
หวานไหมลูกเออหวาน
อืมหวาน
หวานเจี๊ยบพ่อ
หวานเจี๊ยบ
เร่งให้ตัวเองอ้วน นี่กินมามาพอมาทีหลังก็ให้โทษ
อยู่สองคนเงียบ
ว่าทรง ทรงแม่ก็เหมือนอาจารย์ทุกระเบียบนิ้ว ผมดูแล้วอะ
พี่น้องกัน
อืมทรงเหมือนกันเลยฮะ
อืม
น้อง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 
นั่งก็เหมือนกันเลยหืม
<laughs>
อร่อยไหมลูก
สุด อืม
ไม่เลือก กินกินไปเดี๋ยวก็กินอีกแล้วหิวอีกเออ
เนอะ แม่ทำให้อ้วนเลยมั้ย
เอออ้วน
พ่อยิ่งอ้วนใหญ่เลย
ตอนได้กับแม่ใหม่ๆน้ำหนักแค่สี่สิบเก้าเอง ตอนนี้เจ็ดสิบ
อยู่กับแม่แล้วกินอิ่มนะพ่อแม่ทำกับข้าวอร่อยไหมพี่ต๋อง แซ่บป่ะ
สุดๆในรอบ
สุดๆเลย
อืม
กับข้าวฝีมือแม่
แต่นี่หนักเปรี้ยวไปนิดนึง
อืมบ้านเราไม่กินเปรี้ยว
อืม
ดีใจดีใจมากดีใจสุดๆดีใจ ที่ว่า ครบสามสิบกว่าปีแม่ไม่เคยดีใจอย่างนี้ แม่เจอหน้าเขาแม่ดีใจมาก ถึงว่า ชีวิตแม่จะล้มจะตายอะไร ตอนนี้แม่ไม่ห่วงแล้ว ไม่ห่วง เพราะเจอลูกแล้ว
อันนี้คือสิ่งเดียวที่
ใช่เป็นสิ่งเดียวที่แม่รอ แม่รอมาทั้งสามสิบกว่าปี มันเป็นตาบาปติดใจของแม่อยู่ ทีนี้ว่าแม่อยากเจอทั้งสองคนก็ได้เจอคนเดียวมันก็ยังดี เพราะว่าตอนเล็กๆเขาลำบาก ทั้งพี่สาวเขาสองคนพี่สาวเขาเขาลำบากมากสองคนเด็กสองคนนี้
ชีวิตต่อจากนี้จะเป็นยังไงพบเจอลูกชายแล้ว
มันก็น่าจะดีขึ้นลูกตาบาปในใจแม่มันก็คงจะลดถอยลง คือว่ามันก็คงจะจางลง คือจะไม่เครียดไม่อะไร อยู่เพื่ออยากดูชีวิตอีกชีวิตน้อยๆอีกชีวิตหนึ่ง แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ได้แค่ไหน แต่ใจที่จริงอะถ้ามัน อยู่ได้ก็อยากดูอยากดูหน้าหลาน
อืม
เออ ต่อไปนี้แม่ก็นอนตายตาหลับแล้วลูก อืม
สองแม่ลูกพูดคุยถึงความหลังสะสางสิ่งที่ตกตะกอนค้างอยู่ในซอกหัวใจ และเติมเต็มกำลังใจให้กันและกันนะครับ
แล้วบ้านหลังเก่าหรือยังอะลูก
โอ้ยเหลือเป็นสิบสิบปีแล้วครับ
เหรออาจารย์ปลูกใหม่ตรงนั้นเลย
ครับครับ
อืม แล้วหนูอยู่กับใครหรือแยกอยู่ต่างหาก
อยากอยู่ต่างหากมาเป็นสิบสิบปีแล้วเหมือนกัน
อ๋อ
เที่ยวไปนานๆทีก็แวะหาลูกพี่ลูกน้องกัน แวะหาพี่โจ๊กแวะหาอาอาจีตะควรนะครับ เราก็ ต้องก็อยู่กับงานอยู่กับครอบครัว โตมามันก็อืม
รสชาติเหล้าบุหรี่เป็นไงลูกไม่รู้จักหรอกตั้งแต่เกิดมาเขา
เนี่ยนะ
อืม
โอ้พอยิ้มอ่ะนะ ไม่แตะเลย
ไม่เกิดมาเป็นชีวิตไม่เคยแตะของพวกโมนี้
อือหือ
ทำงานอย่างเดียว
ทีแล้วครับ
อืม อืม อืมดวงใจของแม่
อืม
อืม
ขออย่างเดียวอย่าเครียด
โอ้ยมันเครียดมันห้ามกันไม่ได้แล้ว
อย่างน้อยๆก็ให้ เฉพาะมันบวชก็ยังดีไหวไหม
โอ้ย <laughs>
<laughs> อยู่อยู่ทันบวชบวชหลานก่อน
นี่เลย
ยี่ยี่สิบปี
โอ้โห นี่มันก็ตั้ง อีกปีเดียวมันจะหกสิบอยู่แล้ว ปีหน้าก็หกสิบแล้วไปทำบัตรคนแก่ไปแล้วนะ
ยังไงก็ขอแล้ว อย่าเครียด พออย่าเครียด ประมาณว่าแบบ
มาหาแม่บ่อยๆเลยลูกเด้อ
ครับครับ
มาหาแม่บ่อยๆ
เดี๋ยวก็ กลับพร้อมทีมงานแล้วก่อนอย่างนั้นนะนะ
เออ ไปไปไป
ขออย่างเดียวอย่าเครียดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข่าแม่ไม่ดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข่าแม่ไม่ดี ควรจะลุกได้ลำบาก
อืม
เข้ามันแย่
ไปเดินเดินไปฝั่งนู้นเลยนะฮะ สุขภาพ สุขภาพแล้วก็อยากให้แก ก็ เน้นแกความเครียดสุขภาพนะ ค่อยๆประหลอกแกนะ เออ
ตลอดเรื่อง
ไงก็แบบทั้งทั้ง ทั้งสุขภาพแกความเครียดแกแล้วก็ ปมของแกมันจะได้มันก็ได้ปลดล็อกลงไปแล้วไม่มากก็น้อยเลยไม่มากก็เยอะเลย นะ เราก็ค่อยตะล่อมแกอย่าให้แกเครียด
อืมอืม
อืม ห่วงสุขภาพอย่างเดียวนะ ก็พยายามจะมา <coughs> เที่ยวหาแกแหละถ้าว่างว่างก็จะจะมาบ่อยๆปลดล็อก ทุกอย่างแล้ว ปลดล็อกแล้ว คราวนี้ก็ <coughs> เหลือแต่เป็นหน้าที่ ต่อไปของเราอะนะเที่ยวมาหาแกเอาหลานให้แก ดูเอาหลานให้แกชมเชยตามที่แก บอกไว้อะ
อยากดูอยู่ดูหลานใช่ไหม
อยากอยู่ดูหลานอีกมีกำลังใจอยากอยู่ไปอีกสักหน่อยยาวๆอย่างเงี้ยมันผิดคาดไปหมดเลย
เหรอ
จริงๆก็หวั่นว่าครอบครัว ครอบทางครอบครัวเขาจะเข้าใจไหมเนี่ยครอบครัวใหม่เงี้ยกลัวอย่างเดียว
อืม
กลัวว่าอ้าวกลัวว่าเขาไม่เคยคุยเรื่องราวอดีตกันไงแล้ววันอยู่วันหนึ่งก็มา เจอแม่ปุ๊บเนี่ยแต่พอพอมาถึงปุ๊บแกมี แกมีคู่ชีวิตที่ดีเนาะ
อืม
เข้าใจ ทุกอย่าง เปิดใจรับเราอย่างเงี้ยเปิดใจคำว่าลูก เข้ามาเยียวยาแล้วก็หลาน
อืมใช่ใช่ใช่
เพราะแกยังไม่มีหลานแกก็อยากจะอยู่ดูหลานจังหวะนี้มาพร้อมมันมันประจวบเหมาะพอดี เออเป็นอะไรที่ ดีอะดีดีต่อความรู้สึกทั้งสองฝ่ายเลย
สรุปวันนี้กั้นน้ำตาหรือน้ำตาไหล
ไหลแต่ไม่อาบเยอะการการกัดลิ้นไว้ <laughs> คิดมาตลอดนะเสียตอง
เสียตังค์ เสียตังค์เออ ขอให้ร่ำให้รวยขอให้เป็นเศรษฐี ขอให้มีเงินทองเยอะๆมีงานไหลเข้ามาเยอะๆ
มองตรงนี้นะครับ
ยิ้มด้วยนะแม่
โอเคครับ
อย่าเครียดเยอะ
โอเคหนึ่งสองสามทีนะครับหนึ่งสองสาม
ยิ้ม
อ่ามองกล้องนะครับแม่แม่ยิ้มหน่อย
เอาเอาลูกอยู่ตรงกลางพ่อกับแม่มาประกบข้าง
โอเค
แฮปปี้
พี่จ๊อบครับ
ขอบคุณนะลูกนะที่พาลูกชายมาหาแม่
ขอบคุณครับยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีกับทุกคนเลย
จ้ะจ้ะให้ร่ำให้รวยกันลูกเด้อมีการงาน
จ้า
ดีๆขึ้นไป ให้สบาย ต่อไปภายภายภาคหน้า
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
จ้า
สาธุแข็งแรงแข็งแรงนะแม่นะ
จ้ะ
มีชีวิตอยู่เพื่อดูรอดูชีวิต
อีกชีวิตหนึ่ง
แล้วก็ลูกของแม่เติบโตเป็นครอบคน
ใช่ ใช่
ปวดไหมเนี่ยแม่
โอ้ก็ปวดหมดละลูกร่างกายคน
เอ๊ะ
โอ
เป็นไตคนกระดูก
้ย
เอ้ย
ต้องมานวดให้แม่บ่อยๆนะ
ถึงจะหาย จะดีขึ้น
แม่ตุ้มชื่อจริงชื่ออะไรนะลืม
ละมูลยาวิชัย
ละโม
เป๊ะ
ละมูล
มุน มุนอ๋อ หอมละมุนอย่างเงี้ยเหรอ
อ่านั่นแหละหอมละมุนนั่นแหละ
ละมูลอ๋อโอเค
ละมูล
คนเลย
อ่ะอีกสองชั่วโมง แม่เพลิน
ไป
บายกลับบ้านกันดีกว่า
เหนื่อยกายตามหา
แลกเบอร์กันยัง
เพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง
ปิดเคสความพลัดพรากยินดีกับปาฏิหาริย์แห่งรักแม่ตุ้มและพี่ต๋องด้วยนะครับ พ่อหนุ่มมือกลองที่ตามหาจังหวะหัวใจได้อย่างลงล็อกสักที
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้
ขอบคุณที่นางเต้ย
เฮ้ยเฮ้ยเต้ยเต้ยแล้วเต้ยเรากอดด้วย
เสียสาว
เสียสาวเสียสาวที่สวนมะพร้าว ไปแล้วนะขอบคุณค่ะ
จ้า อ่าดีลูกสวัสดีจ้า ดีนะลูกนะ
เจอกัน มาอีกทีก็มากับเจ้าพร้อมมัน
ไปลูกไปอุ้มหลานให้แม่ดู
ไปส่งลูกขึ้นรถ
ทางนี้จ้ะทางนี้จ้ะ
มองกันไปหน่อย
อืม
เดี๋ยวพี่ไปปิดประตูไปเลยนะ
พี่บอ
ประตูแล้วออกเลยนะ
ไม่ลืมอะไรแล้วเนาะ ไปนะนะ
ของแม่ไป
อืม
สาวเว้ย
เออ โชคดี ให้ร่ำให้รวยลูกเป็นเจ้าคนในคนให้เป็นอาเซียไว
ไปพ่อไปแล้วครับ
ครับ
อืมครับครับ
อืม
ลูกเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลานมาครับ แม่สวัสดีครับ เดี๋ยวหลานมา
ไม่เคย ไม่เคยเจอพ่อใหม่
ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวาง ปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้
มันก็เกิดคำถามแต่ว่ามันถามพ่อพ่อเขาก็ตอบแต่เดิมๆมึงจะไปถามหามันทำไมอะไรทำนองเนี้ยก็นึกแต่มันทำอะไรไม่ได้ไงเราไม่รู้จะไปตามหายังไง
ขึ้นต้นต้องไปขึ้นต้นโน้นแล้วดงสเหลาวัง
ดงสเหลาเหรอ
ตำบลอะไรอะจ๊ะ
ตำบลนี้แหละสวนแตง อ้าวตรงนี้
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า